งานโตเกียวเกมโชว์ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีผู้เข้าร่วมแสดงสินค้าสูงถึง 1,136 ราย ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของงานนี้ นับเป็นหนึ่งในงานเกมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกที่จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยมีการแสดงผลงานจากทั้งนักพัฒนาจากญี่ปุ่นและต่างประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของนักพัฒนาเกมอิสระที่สามารถสร้างสรรค์เกมที่มีนวัตกรรมแม้จะมีงบประมาณที่จำกัด และการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ในวงการเกมอย่างแพร่หลาย สมาคมผู้ผลิตเกมบันเทิงคอมพิวเตอร์ Computer Entertainment Association ซึ่งเป็นผู้จัดงานนี้คาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าชมงานประมาณ 250,000 คนในงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนี้ โดยจะมีการจัดงานเป็นเวลา 4 วันณศูนย์การประชุมมาคุฮาริเมเซ่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชิบะซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงโตเกียว จำนวนผู้จัดแสดงในปีนี้ได้ทำลายสถิติเดิมที่มีผู้เข้าร่วม 985 รายในปีที่ผ่านมา โดยในจำนวนนี้มีผู้เข้าร่วมจากต่างประเทศถึง 615 ราย และจากญี่ปุ่น 521 ราย นอกจากนี้ภายในงานยังมีเกมมากกว่า 1,200 เกมให้ผู้เข้าชมได้สัมผัส ในบรรดาบริษัทชั้นนำที่เข้าร่วมงานเช่น Sony Interactive Entertainment ANI ที่มีการสาธิตเกม PlayStation ตัวใหม่ Ghost of Yotei ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในเดือนหน้าและ Capcom Co. ที่ได้นำเสนอภาคล่าสุดของซีรีส์ Biohazard ซึ่งจะวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ ด้วยความมุ่งมั่นของสมาคมในการสนับสนุนนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่หนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจในปีนี้คือ เกมอินดี้ที่พัฒนาโดยนักพัฒนารายย่อยหรือนักพัฒนาอิสระ โดยภายในงานได้มีการจัดกิจกรรม Select Indie 80 ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนการพัฒนาเกม โดยมีการคัดเลือกเกม 80 เกมจากผลงานทั้งหมด 1,365 เกมที่ส่งเข้าประกวด คุณยูอิเคดวิศวกรจากบริษัทเกมวัย 45 ปีได้เข้าร่วมงานพร้อมกับเครื่องจำลองการเล่นกอล์ฟที่เขาพัฒนาขึ้นเองชื่อ Near Pin Go ซึ่งเขามีแผนที่จะวางจำหน่ายภายในปีนี้ โดยใช้เพียงสมาร์ทวอทช์ของ Apple Inc. ในการเล่นผู้ใช้สามารถตั้งเป้าหมายการเล่นกอล์ฟที่สถานที่จริงใดก็ได้ และสามารถตีวงสวิงแบบเสมือนจริงได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือผมสามารถสร้างสิ่งที่ผมเชื่อว่าสนุกได้อย่างอิสระต่างจากผู้สร้างเกมรายใหญ่ที่โปรเจกต์เดียวอาจเกี่ยวข้องกับคนได้ถึง 100 คนหรือมากกว่า อิเคกล่าว แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดการถกเถียงกัน คุณคิดว่าเกมอินดี้จะสามารถแข่งขันกับเกมจากบริษัทใหญ่ได้หรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการใช้ AI ในการพัฒนาเกม แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง